สวัสดีจ้า วันนี้มีเมนูตำป่าแซลมอนเครื่องจัดเต็มจ้า น้ำปลาร้าฉ่ำๆค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ใช้พริกสดหรือพริกแห้งก็ได้ ใส่พริกตามใจชอบเลยค่ะ ตามด้วยผงนัวหรือผงมหัศจรรย์ของเรานั่นเอง ใส่เยอะแซ่บเยอะ ใส่น้อยก็อร่อยเหมือนเดิมค่ะ ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ ใครสะดวกใช้น้ำตาลอะไรก็ใส่ตามนั้นนะคะ นุ้ยจะใส่น้ำปลาร้า3ช้อนค่ะ เพราะว่านุ้ยจะไม่ใส่น้ำปลา น้ำปลาร้านัวแล้วค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำปลา น้ำปลาร้าของส้มตำบ้านนาค่ะ ตามด้วยมะเขือเทศค่ะ มะเขือเทศสีดาเหมือนเดิมค่ะ ถ้าได้มะเขือเทศราชินียิ่งดีนะคะ รสชาติอร่อย ตามด้วยมะนาว1ลูกค่ะ ถ้าใครชอบเปรี้ยวมากกว่านี้ก็ใส่เพิ่มได้นะคะ นุ้ยจะไม่ใส่น้ำมะขามเปียกนะคะ จะใช้แค่มะนาว ตามด้วยหน่อไม้ต้มเลยค่ะ หน่อไม้ต้ม เป็นหน่อไม้เผาค่ะ หน่อไม้เผาจากชัยภูมิเลยนะคะเนี่ย หน่อไม้เผามันจะอร่อยกว่าหน่อไม้ดองเนาะ หน่อไม้ปี๊บอะค่ะ อันนี้มันจะอร่อยไม่เปรี้ยว ก็หั่นเป็นท่อนๆนะคะ ใส่ไปเลย ใส่ตามชอบเลยค่ะ ตามด้วยเส้นมะละกอสักนิดนึง แล้วก็เห็ดเข็มทองค่ะ ใส่ขนมจีนลงไปด้วยค่ะ เครื่องจัดเต็มเลยค่ะ นี่ค่ะปลาแซลมอน แต่จะหั่นเป็นชิ้นๆก่อนนะคะ หั่นชิ้นใหญ่ๆไปเลยค่ะ เต็มๆคำ ปลาแซลมอน ใหม่จากห้าง สดจากทะเล <laughs> ใหม่จากห้างค่ะ ตามด้วยผักชีใบเลื่อย หรือว่าผักชีฝรั่ง ใส่ไปเยอะๆเลยค่ะ จะได้หอมๆ ตามด้วยแครอทค่ะ เพิ่มสีสันให้กับส้มตำ น่ารับประทานยิ่งขึ้น ใส่ถั่วฝักยาวแล้วก็หอยดองค่ะ นี่ก็จะใส่ถั่วลิสงคั่วลงไปด้วยนะคะ ใส่ตามใจชอบเลยค่ะ อยากใส่อะไรก็ใส่แบบจัดเต็มไปเลยค่ะ เครื่องแน่นๆเสร็จแล้วค่ะ ตำป่าแซลมอน เครื่องจัดเต็ม น้ำปลาร้าฉ่ำๆ ตำป่าแซลมอนเครื่องแน่นค่ะ เป็นไงบ้างคะ ตักใส่จานกันเลยค่ะ ตอนนี้ข้าวเหนียวไก่ย่างพร้อมแล้วค่ะ นุ้ยจะเอาไปกินกับเพกา หรือว่าหมากลิ้นฟ้าค่ะ แต่บ้านนุ้ยเรียกเพกาค่ะ ขมๆ หน่อยๆ อร่อยดีค่ะ กินสดๆ ก็ยิ่งอร่อย นุ้ยจะเอาไปกินกับปลาแซลมอน เป็นไงบ้างคะ น่ากินหรือเปล่าเอ่ย มากินด้วยกันเด้อค่ะพี่น้อง หิ้วติ๊บมาคนละติ๊บเด้อ ข้าวเหนียว มา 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 มาตุ้มมาโฮมกันเด้อจ้า มากินนำกันเด้อค่ะ ตำป่าแซลมอน เครื่องจัดเต็ม น้ำปลาร้าฉ่ำๆ เสร็จแล้วค่ะ คลิปนี้นุ้ยก็ขอลาไปกับตำป่าแซลมอนน้ำปลาร้าฉ่ำๆ เครื่องจัดเต็มของนุ้ยนะคะ อย่าลืมกดติดตาม กดซับสไครบ์ กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้ส้มตำบ้านนาด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปของส้มตำบ้านนาค่ะ คิดถึงส้มตำให้ดูส้มตำบ้านนาค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ